สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับเติ้ลนะครับในช่องอ่านเองติวเองนักเลงพอนะครับในช่องสำหรับการเตรียมตัวสอบเข้ารับราชการนั่นเองนะครับจากคราวก่อนนะครับผมได้ทำคลิปเรื่องพรีวิวเตรียมสอบข้าราชการท้องถิ่นปี 66 นะครับว่าเกณฑ์ใหม่มีการปรับอะไรบ้างนะครับสำหรับใครที่อยากรู้นะครับว่าเกณฑ์ใหม่ของท้องถิ่นปีนี้นะครับจะปรับกฎเกณฑ์กติกาต่างๆอย่างไรบ้างก็สามารถคลิกลิงก์ด้านบนได้เลยนะครับแล้วก็ เนื่องจากนะครับมีพี่ๆน้องๆนะครับส่งคำถามเข้ามาเยอะทีเดียวครับเกี่ยวกับว่าผมเนี่ยมีเทคนิคในการอ่านหนังสือสอบอย่างไรนะครับถึงจะที่ให้มันสามารถที่จะได้บรรจุนั่นเองนะครับวันนี้นะครับผมก็เลยจะมาแนะนำแนวทางการอ่านหนังสือสอบรับราชการจากประสบการณ์ของผมเองนะครับ ในชื่อคลิปวันนี้ว่าเทคนิคการอ่านหนังสือสอบราชการแบบได้บรรจุทุกสนามนะ ครับแหม นิดนึงนะครับนิดนึงไม่ได้เจอกันนานเป็นเดือนนะครับก็ก่อนที่จะเข้าไปสู่วิธีการและเนื้อหาเทคนิคการอ่านหนังสือที่ผมใช้นั้นนะครับผมอยากให้ทุกคนลองฟังในส่วนนี้ก่อนเลยครับเรื่องของทัศนคติที่มีต่อการสอบราชการนะครับเพราะผมก็ใช้หลักการเหล่านี้นะครับในการลุยสนามสอบมาก่อนเช่นกันครับ มาเริ่มจากการปรับทัศนคติก่อนเลยนะครับข้อแรกนะครับเราต้องเชื่อก่อนว่าไม่มีใครที่สามารถเดาข้อสอบได้นะครับว่าจะออกตรงไหนออกมาตราไหน หรือว่าจะไม่ออกตรงไหนหรือว่าที่เรียกว่าการเก็งข้อสอบนั่นเองนะครับ เพราะว่าการเก็งข้อสอบไปนั้นมันมีความเสี่ยงสูงเกินไปนะครับสำหรับเรานะครับถ้าเกิดไม่ออกอย่างที่เราเก็งไปก็เท่ากับว่าเราจะ เข้าไปทำข้อสอบไม่ได้เลยนั่นเองก็จะทำให้เราสอบไม่ผ่านหรือก็อาจจะสอบได้คะแนนน้อยนั่นเองครับอย่าคิดว่าปีที่แล้วนะครับไม่ออกนะครับปีนี้ก็ไม่ออกใช่ไหมไม่จริงนะครับบางที ปีที่แล้วไม่ออกปีนี้ก็เอามาออกเหมือนกันหรือปีที่แล้วออกปีนี้ก็ไม่ได้เอามาออกเช่นกันนะครับเพราะนั้น เตรียมตัวไปให้พร้อมที่สุดคือสิ่งที่ดีที่สุดที่เราทำได้นั่นเองคืออ่านให้หมดครับอ่านตั้งแต่บรรทัดแรกยันบทเฉพาะกาลบรรทัดสุดท้ายเลยนะครับ แล้วก็ ข้อที่2นะครับก็คือการอ่านหนังสือเองนั้นง่ายกว่าการใช้เงินใช้เส้นเยอะครับ เพราะว่าการใช้เส้นหรือใช้เงินอะไรก็ตามนะครับจะต้องมีการวางแผนสลับซับซ้อนใช่ไหมเหมือนที่เราดูข่าวใช่ไหมแถมเสี่ยงอีกด้วยนะครับ ก็ แล้วก็ต้องบอกว่าคนที่ใช้เส้นหรือใช้เงินเป็นคนส่วนน้อยมากๆครับในสนามสอบแต่ละสนามน้อยมากๆถ้ามีนะ เช่นน้อยขนาดไหนก็คือสมมุติถ้ามีคนผ่านนะต้องพูดคำว่าผ่านไม่ได้สอบนะคนผ่านสัก100 คนอาจจะมีแค่1คนเท่านั้นเองนะครับที่อาจจะมี มาจาก เส้นสายที่มันพิสดารนั่นเองไม่ได้มาจากการอ่านเพราะฉะนั้นอย่าไปสนใจครับว่าสนามไหนมีตัวหรือไม่มีตัวมีเส้นหรือไม่มีเส้นนะครับเราอ่านหนังสือของเรานี่แหละครับ เราได้บรรจุแน่นอนนะครับโดยที่เราเสียค่าใช้จ่ายไม่เยอะด้วยนะครับก็เป็นแค่ค่าสมัครสอบค่าติวค่าหนังสือค่าเดินทางค่าที่พักนะครับไม่ได้ จ่ายเป็นหลักแสนหลักล้านแน่นอนครับการพึ่งพาตัวเองนั้นดีที่สุดแล้วแล้วก็น่าเป็นเหตุผลว่าการบรรจุราชการนั้น ใครๆก็สามารถเป็นได้ไม่ว่าจะต้องฐานะอย่างไรก็ตามนะครับ ไม่ต้องมีเงินขอให้มีความขยันหมั่นเพียรอยู่บนพื้นฐานของความเท่าเทียมการบรรจุราชการนะครับเปลี่ยนฐานะทางการเงินของใครหลายๆคนได้เลยนะครับ ก็อย่างที่บอกครับราชการไม่ใช่อาชีพที่ร่ำรวยแต่มันก็ทำให้เรามีใช้เลี้ยงดูครอบครัวนั่นเองนะครับ เอาละครับมาถึงส่วนที่ถามกันมาเยอะครับก็คือเทคนิคการอ่านหนังสือสอบราชการนั้น มีอะไรบ้างนะครับ ที่ผมใช้นะครับ มาเริ่มกันที่เทคนิคที่1ครับวางแผนนะครับ วางแผนคือการนำวิชานะครับของทั้งหมดที่เราจะสอบนะครับ เราเข้าไปดูประกาศแล้วสมัครเรียบร้อยแล้วเนาะเราก็ต้องจะรู้แล้วว่าในสนามนี้มีวิชาอะไรบ้างเราก็เอาวิชาเหล่านั้นนะครับ มาเรียงนะครับใส่ Excel เลยครับว่ามีกี่วิชานะครับ เป็นข้อๆไปนะครับ เพื่อให้เราเห็นภาพรวมทั้งหมดครับในการสอบครั้งนี้ว่าเราจะเตรียมตัวอย่างไรนะครับกำหนดวัน deadline ลงไปในแต่ละวิชาเลยครับว่าวิชานี้เราจะอ่านตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ใช้เวลาอ่านกี่วันนะครับ ก็สุดท้ายแล้วมันก็จะ ได้วันที่สำหรับอ่านครบทุกตัวก็เราก็จะรู้แล้วครับว่ามันทันหรือไม่ทันจะต้องปรับแก้เกณฑ์การอ่านอันไหนเร่ง speed ตัวไหนหรือไม่อย่างไรนะครับ และบางทีนะครับการทำแบบนี้ก็จะทำให้เราเห็นว่ามันจะมีบางวิชาหรือว่าบางกฎหมายบางตัวเนี่ย ซ้ำกับอีกสนามหนึ่งนะครับ ก็ทำให้ลดระยะเวลาในการอ่านลงไปได้นะครับ เพราะว่ามันก็ซ้ำๆกันเยอะเนาะพรบหลักๆ กฎหมายหลักๆ ก็จะซ้ำกันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ เทคนิคที่2นะครับศึกษาแผนนะครับ ก็หลังจากวางแผนแล้วก็ต้องมาศึกษาแผนครับ ก็คือวิชากฎหมายนะครับ ย้ำเลยนะครับ อ่านกฎหมายฉบับเต็มนะครับ เท่านั้นนะครับ อ่านให้ได้2รอบนะครับ อย่างน้อยๆนะ2รอบรอบที่1นะครับ อ่านเพื่อให้รู้ว่ามันคือกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ เราจะต้องรู้ก่อนว่ากฎหมายที่เราอ่านเนี่ยเป็น10-20 หน้าเนี่ย มันเกี่ยวกับเรื่องอะไรคร่าวๆก่อนนะครับ ประมาณนี้และรอบที่2ทีนี้เราต้องลงรายละเอียดแต่ละมาตราอย่างช้าๆนะครับ เพื่อทำความเข้าใจเชื่อมโยงมาตราไปมานะครับ ย้ำนะครับ ต้องอ่านกฎหมายฉบับเต็มด้วยนะครับ ก่อนจะไปอ่านแบบสรุปหรือแบบย่อตามที่แต่ละสำนักเขาจัดทำมาจำหน่ายนะครับ เพราะอย่างที่บอกว่าข้อสอบจะออกตรงไหนของกฎหมายก็ได้ เราต้องรู้ให้หมดจำได้หมดไหมอีกเรื่องหนึ่ง แต่ต้องผ่านตาเราไปด้วยนะครับหลายๆคนก็จะเริ่มนะครับ รู้แล้วครับว่า ต้องอ่านกฎหมายฉบับเต็มก่อนในครั้งแรกเนาะ แล้วก็ วิชาของการคำนวณวิเคราะห์หรือคณิตศาสตร์ที่มันต้องใช้เวลาเนี่ย ก็ใช้หลักในการทำข้อสอบทุกวันนะครับทำแค่เรื่องละข้อก็พอครับ แต่ขอให้ทำทุกวัน มันฝึกฝนจะได้ไม่ลืมสูตรวิธีคิดคำนวณต่างๆ เช่นคณิตทั่วไปนะครับ สมการนะครับ ข้อหนึ่งการหาอายุข้อหนึ่งหัวสัตว์ก็ข้อหนึ่งอย่างเงี้ย จับมือก็ข้อหนึ่งอัตราเร็วข้อหนึ่งดอกเบี้ยบัญญัติไตรยางศ์อนุกรมอะไรต่างๆก็อย่างละข้อ แต่ขอให้หามาทำทุกวันนะเพื่อการลืมนั่นเองการลืมสูตรการลืมวิธีคิดเทคนิควิธีลัดอะไรต่างๆที่คุณเรียนมานะครับ ก็ทำแค่เนี้ย ผมว่าแค่คุณทวนเรื่องของคณิตก็อาจจะใช้เวลาเป็นชั่วโมงหรือชั่วโมงครึ่งแล้วและใครที่กำลังจะหาติวคณิตนะครับ ผมแนะนำอาจารย์ท่านนี้เลย ผมพูดไปแล้วหลายๆครั้งนะครับ ก็คืออาจารย์ศักดิ์ชัยเกิดพิทักษ์นะครับ เข้าไป search ใน YouTube ดูได้เลยนะครับ แกสอนฟรีนะสอนคณิตตั้งแต่ปูพื้นฐานไปเลยนะ ผมไล่ดูคลิปแกทุกคลิปเลยตั้งแต่สมัยผมเริ่มสอบกพ.ผมสอบผ่านคณิตสอบผ่านกพ.เนี่ยเพราะแกเลยแกจะมี หลักการสอนที่มันทำให้เราเข้าใจง่าย เชื่อเลยครับ มันจะไม่เหมือนตอนที่เราเรียนม.ต้นหรือม.ปลายครับมันจะง่าย มันจะเข้าใจง่ายกว่านะครับ เพราะเหมือนเขาแกตกผลึกแล้วในการสอนต่างๆ มันเข้าใจง่ายเหลือเกินนะครับ ก็ลองไปไล่ดูนะครับ คลิปปูพื้นฐานของแกเนี่ยแกจะเรียกว่ากระดาษชมพูนะไปดูได้เลยคำพูดนี้แน่นอนเป็น signature ของคลิปปูพื้นฐานของแกในเรื่องของคณิตนั่นเองไปดูได้เลยนะครับ ส่วนวิชาอังกฤษนะครับ ผมมีหลักคิดว่ามันต้องแปลได้นะครับ ก็หลักคิดนี้ก็ได้มาจากอาจารย์ท่านนี้แหละ ท่านก็บอกว่าภาษาอังกฤษมันแปลไม่ได้มันก็ทำไม่ได้ยังไงก็ต้องแปลให้ได้นั่นเอง แล้วก็ วิชานี้เป็นวิชาปราบเซียนของใครหลายๆคนในหลายๆสนามเลยใช่ไหมพอตกกันวิชานี้ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ ใครที่มีพื้นวิชานี้เลยก็ต้องใช้เวลาในการเรียนรู้นานแน่นอนครับ ต้องวางแผนวิชานี้ให้ต้องเรียนทุกวันนะควบคู่กับไปกับวิชาอื่นด้วยนะครับ ก็สิ่งที่ผมทำตอนที่จะสอบนะก็เป็นท่องศัพท์ครับ แล้วก็ดูคลิปติวฟรีตาม YouTube แล้วก็ดูไปเรื่อยนะครับไม่ได้เจาะจงช่องใดช่องหนึ่ง แล้วก็ฝึกแปลบทความต่างๆนะครับ ก็ จะทำให้เราทำได้เองนะครับ อย่างที่บอกครับอังกฤษแปลไม่ได้ก็ทำไม่ได้นั่นเองเพราะนั้นต้องแปลได้นะครับ แล้วก็เทคนิคที่3นะครับก็คือสรุปกฎหมายเป็นของตัวเองนะครับ ก็หลังจากทำอะไรครับวางแผนแล้วใช่ไหมศึกษากฎหมาย ศึกษาคณิตศาสตร์อังกฤษแล้ว ก็สุดท้ายก็สรุปเป็นความเข้าใจของตัวเองนั่นเองครับหนึ่งรอบนะครับ ในส่วนของกฎหมายนะ ก็เอาไว้เวลามาทวนประเด็นสำคัญต่างๆนะครับ ก็สรุปแบบว่าไม่ถึงกับสั้นมากนะครับ ก็แบบ ให้มันเหมือนแบบเป็นประเด็นสำคัญนะก็อาจจะเยอะหน่อย เพื่อที่เวลาเราลืมนะครับ เราก็สามารถเปิดดูจาก short note ไม่ใช่ short note นะผู้ผิดสามารถเปิดดูจากไอตัวสรุปเหล่านี้ได้เลยว่าประเด็นในข้อนี้มาตรานี้มันเป็นภาษาเราเนี่ย มันเข้าใจอย่างไรแล้วมันก็จะจำได้ด้วยนะครับ ยิ่งจดยิ่งจำนะครับ จะบอกได้เลยนะครับ เทคนิคที่ 5 คือหาจุดอ่อนนะครับ ก็คือจุดนี้คือการจดสูตรที่เราไม่ค่อยแม่นนะครับ ออกมานะครับ เพื่อท่องจำนะครับท่องจำทุกเช้าทุกเย็นหรือทุกเวลาที่ ว่างหรืออยากจะท่องนั่นเองนะครับ ข้อนี้จะเชื่อมโยงกับเทคนิคต่อไปก็คือการทำข้อสอบนะครับ เพราะเมื่อเราได้ฝึกฝนทำข้อสอบแล้ว เราจะรู้เองว่าเราทำไม่ได้เรื่องอะไร เราอ่อนในส่วนของมาตราแถวตรงไหนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ ก็ จด short note แยกไว้ต่างหากครับ เพื่อให้ท่องจำได้นั่นเองนะครับ แล้วก็สิ่งที่แนะนำเพิ่มเติมในข้อนี้คือข้อสอบที่คุณจะต้องทำนั้นจะต้องเป็นข้อสอบที่ออกครอบคลุมเนื้อหาของกฎหมายให้มากที่สุดนะครับ ไม่ได้ออกเก่งนะ ออกทุกมาตราได้ยิ่งดีนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับ ขออนุญาตขายของเลยแล้วกันนะครับ ว่าทางเพจของเรานั้นเพจของผมนะครับ เพจอ่านเองติวเองนักเลงพอนะครับ เน้นทำข้อสอบแบบครอบคลุมทุกมาตราทุกเนื้อหาให้ได้มากที่สุดนะครับ ไม่ได้เน้นเก็งข้อสอบแต่อย่างใดนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถไปติดตามเพจได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ว่าจะทำข้อสอบสนามไหนออกมาจำหน่าย หรือว่าจะเปิดติวสนามไหนได้บ้างได้เลยนะครับ หลังจากขายของไปแล้วนะครับ ก็มาต่อที่เทคนิคที่ 6 นะครับ ลุยสนามซ้อมครับ ไม่ใช่สนามสอบนะ สนามซ้อมนะครับ ก็คือ เป็นขั้นตอนการเริ่มทำข้อสอบนะครับทำข้อสอบในแต่ละวิชานะครับทำให้ได้อย่างน้อยนะครับ วิชาละอย่างน้อยนะครับ10 รอบก่อนสอบนะ แล้วก็ในทุกๆรอบที่ทำก็ต้องคาดหวังให้มีการพัฒนาเพิ่มขึ้นนะครับ รอบท้ายๆต้องคาดหวังจะต้องเต็ม100เท่านั้นนะ ถ้าไม่เต็มก็ต้องทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงวันสอบนะครับ การทำข้อสอบผมว่าเป็นส่วนสำคัญที่สุดเลยนะ จริงๆทุกส่วนมันสำคัญหมดนะ มันขาดเสียงแบบส่วนไหนข้อไหนไม่ได้แต่การทำข้อสอบสำหรับผมเนี่ยมันเป็นส่วนสำคัญ เพราะว่ามันจะเกิดการจดจำดีมากๆนะครับ ในส่วนของการทำข้อสอบนะยิ่งผิดยิ่งแม่นเลยครับ แล้วพอยิ่งผิดเราก็จะเริ่มยิ่งระวังตัวในเรื่องนี้มากขึ้นเริ่มกลับไปเปิดทบทวนในส่วนของมาตรานั้น ข้อนั้นข้อนี้นะครับมากขึ้น ทำแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมา มันจำแม่นมากครับ เพราะว่าผมจำได้เลยว่า ผมใช้เวลาในการอ่านโจทย์นะครับ ไม่ถึง ถ้าโจทย์ไม่ได้ยาวมากนะประมาณ 4-5 วินะผมก็จะตอบได้โดยที่ยังไม่ได้ดูช้อยเลย แต่บางทีก็เป็นข้อไม่ดีนะครับเพราะอาจจะทำให้เราติดประมาทไปนิดเองนะครับ อาจจะโดนโจทย์หลอกนะครับ ทางที่ดีก็อ่านช้าๆค่อยๆอ่านนะครับ ไม่ช้าเกินไปหรือไม่เร็วเกินไปอย่างรอบคอบนั่นเองนะจะดีที่สุดครับผม แล้วก็ เทคนิคที่ 7 ก็คือดูคลิปติวนะครับ ดูคลิปติวทุกครั้งที่ว่างหรือมีเวลานะครับ เพราะว่าบางประเด็นที่เราอ่านเองแล้วนะสรุปแล้วเราก็ยังไม่เข้าใจนะ เพราะนั้นเราต้องไปพึ่งคนอื่นแล้วครับ ไปดูคนอื่นในช่อง YouTube ต่างๆ ที่เขาอธิบายเรื่องกฎหมายตัวเนี้ย เราอาจจะเข้าใจมากขึ้นก็ได้นะ เอาวันนี้ไป search เลย หรือถ้ามันเป็นกฎหมายเฉพาะทางจริงๆ ไม่มีคุณลองไปหาคนที่เขาทำงานตำแหน่งนี้ดูแล้วลองถามดูนะครับ เพราะว่าเราจะได้ความหมายที่มันเข้าใจง่ายลึกขึ้นนั่นเองนะครับ ทุกครั้งที่ว่างให้ดูคลิปติว ถ้าในกรณีที่เราเบื่อการอ่านเบื่อการจดนะครับ ก็ฟังดูเอากระดาษเปิดไปเรื่อยๆนะครับ ให้มันอยู่กับการ อ่านหนังสือตลอดเวลานั่นเองนะครับ เทคนิคต่อมาคือเทคนิคที่8ครับคือการจัดสรรเวลาในการอ่านนะครับสำหรับคนที่ว่างงานเนาะบางคนก็มีการว่างงานเพื่ออ่านหนังสือก็มีมือออกจากงานมา หรือบางคนก็เพิ่งจบใหม่นะครับ ที่ต้องการอ่านหนังสือนะครับ คุณก็ต้องใส่ให้เต็มที่นะครับ ถ้าคุณเลือกแบบนั้น เพราะว่าคุณเดิมพันตัวเองค่อนข้างสูงใช่ไหมเพราะว่าคุณ เลือกที่จะ ออกมาทุ่มเทการอ่านให้เต็มเวลาเลย เพราะนั้นอย่างน้อยวันหนึ่งนะครับ คุณจะต้องอ่านให้ได้8ชั่วโมงต่อวันนะครับสำหรับกลุ่มนี้นะแบ่งช่วงเช้าสัก4แล้วก็บ่าย4ชั่วโมง หรือเป็นตอนค่ำก็ตามสะดวกคุณได้เลยนะแต่อย่างน้อยต้อง8ชั่วโมงนะครับสำหรับสายงานตรงนี้นะครับสำหรับคนที่ทำงานไปด้วยนะ แล้วก็อ่านหนังสือไปด้วยนะ ก็ต้องเหนื่อยหน่อยนะครับ ต้องต่อสู้กับความเหนื่อยล้าจากการทำงาน ก็ต้องหาเวลาอ่านให้ได้อย่างน้อยนะครับเท่าที่ผมคำนวณก็ผมคิดว่า3ชั่วโมงเนี่ยน่าต้องหาให้ได้นะ จะเป็นเช้ามืดหรือค่ำๆก็แล้วแต่สะดวกนะครับ ส่วนวันหยุดก็ต้องจัดเต็มอย่างน้อย8ชั่วโมงนะครับ เป็นเช้าไปค่ำจะอ่านหรือจะดูข้อสอบก็ว่างไปตามแผนที่เราวางไว้นะครับ ความเร่งรีบของสนามสอบวันสอบต่างๆ ก็ อาจทำให้แผนตัวนี้เปลี่ยนแปลงไปด้วยนะครับ เพราะว่าต้องการอ่านให้จบให้เร็วที่สุดก็ต้องโหมกัน มากขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ มีการแบ่งเซตเวลานะครับ ผมอ่านโดยการแบ่งเซตเวลานะครับ เพราะว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับ เพราะจะทำให้สมองนั้นไม่เหนื่อยล้าจนเกินไปนะครับ อย่างของผมนะผมใช้ วิธีที่เขาเรียกกันว่า Pomodoro นะครับ ไม่รู้ว่าออกเสียงถูกหรือไม่นะครับ ผมจะแบ่งเวลาอ่านเป็นใช้เวลาอ่าน 45 นาที พัก 15 นาที แบบนี้ถือเป็น 1 เซตนะครับ ก็ สมมุติถ้าคุณอ่าน 3 ชั่วโมงนะครับ ในวันทำงานใช่ไหมก็คือ 3 เซต คุณก็แบ่งไป 45 นาที พัก 15 แล้วก็ 45 นาที พัก 15 15 นาที พัก 15 อย่างนี้ก็จะครบ 3 เซต 3 ชั่วโมงนั่นเองนะครับ ก็ถ้าใครเห็นว่าเวลามันเยอะไปไหมเวลาพักก็ปรับ 10 นาทีก็ไม่ว่ากันนะครับ เอาที่เราสะดวก และเวลา 10 หรือ 15 นาทีนั้นเราทำอะไรครับ พักผ่อนเต็มที่ครับ เล่นโซเชียลหรือกินขนมหรืออะไรก็ตามที่มันไม่เกี่ยวกับ การอ่านหนังสือนะ ให้สมองมันได้หยุดพักหยุดคิดหยุดจำนั่นเองนะครับ แล้วก็กลับมาลุยต่อก็จะ จำอะไรได้ดีขึ้นไม่ได้กดดันตัวเองมากเกินไปนั่นเองนะครับเทคนิคที่8ครับหยุดสนุกนะครับ ก็คืองดเที่ยวงดสิ่งบันเทิงงดสนุกชั่วคราวไปก่อนนะครับ เพื่อให้เรามีสมาธิกับการสอบมากที่สุดนะครับ เราต้องยอมแลกนะครับ แต่มันเป็นการหยุดเพียงชั่วคราวเท่านั้นนะครับ พอหลังจากได้บรรจุแล้วนะครับ คุณจะทำอะไรก็ทำครับ มัน ไม่คุ้มหรอกครับที่คุณจะยอมประวัติหนังสือ 2 ปีนะครับ ตัดทิ้งความสุขชั่วคราวเพื่อแลกกับความสุขความมั่นคงของครอบครัวคุณนะครับ อย่างน้อยๆ30-50 ปีนะครับ มันคุ้มมากๆนะครับสำหรับการหยุดสนุกเพียงชั่วคราวนะครับ เพื่อแลกกับสิ่งเหล่านี้นะครับ แล้วก็เทคนิคที่ 9 นะครับ มีวินัยไม่ยอมแพ้ไม่มีข้ออ้างใดๆนะครับ คนเราถ้าขาดข้อนี้ไปไม่ว่าจะทำเรื่องอะไรก็ไม่มีวันสำเร็จนะครับ ทั้งเรื่องของวินัยเรื่องการไม่ยอมแพ้และข้ออ้างนะครับสำคัญมากนะครับ คนเราขาดวินัยได้ครับเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ต้องกลับมารักษาวินัยให้ไวที่สุดนะครับ ผมเองก็ อาจจะกำหนดอ่านหนังสือทุกวันใช่ไหมครับกำหนดตัวเองว่าฉันต้องอ่านหนังสือทุกวันนะครับแต่ก็มีบางวันที่ไม่ได้อ่านอ่านบ้างไม่ได้อ่านอ่านน้อยบ้าง แต่ก็ไม่เป็นไรครับสุดท้ายแล้วก็ต้องกลับมาอ่านในอีกวันถัดไปให้ได้ทันทีนั่นเอง แล้วก็ไม่ต้องไปกดดันตัวเอง ขนาดว่าต้องอ่านให้ได้ทุกวันนะครับ มนุษย์เรามีจิตใจนะครับ มี ความเหนื่อยล้านะครับ ไม่ใช่คอมพิวเตอร์ก็ต้องมีบ้างครับที่หลุดโฟกัสก็แค่กลับมารักษาวินัยให้ได้ตามปกตินะครับไม่ต้องซีเรียสแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือไม่ยอมแพ้นะครับท่องไว้เลยนะครับสำหรับคนที่สอบไม่ผ่านครั้งแล้วครั้งเล่า หรือคนที่สอบผ่านแล้วแต่เรียกไม่ถึง ยังไงคุณก็ยอมแพ้ไม่ได้ครับเพราะถ้าเป้าหมายคุณคือการรับราชการให้ได้ นั่นก็ไม่ใช่เหตุผลที่เราจะยอมแพ้นะครับ หาจุดบกพร่องของตัวเองนะครับ อ่านให้หนักขึ้นพัฒนาขึ้นเรียนรู้จากคนสำเร็จนะครับ สอบถามวิธีการจากเขาโดยตรงเลยนะครับ วิธีนี้ผมใช้บ่อยมากๆนะครับ คือเราอยากรู้อะไรในเรื่องนั้น เราถามคนที่เขาทำเรื่องนี้สำเร็จแล้วเลยครับ ไม่ต้องไปอายครับ เพราะคนเหล่านี้นะครับ เป็นคนที่ถูกช่วยเหลือมาก่อนก่อนที่เขาจะสำเร็จนะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อเราถามนะครับ เขายินดีจะบอก เคล็ดลับหรือข้อมูลอะไรก็ตามที่เขามีให้เรา เองนั่นเองส่วนใหญ่เราก็จะอายไม่กล้าถามใช่ไหมสามารถถามได้เลยครับ คนพวกนี้รอที่จะ บอกคุณอย่าง แน่นอนครับ และก็ อีกอันหนึ่งก็คือไม่มีข้ออ้างใดๆครับอย่างคนบอกว่าไม่มีเวลาอ่านเลยนะครับ ช่วงตี 2ถึง6 โมงเช้านะครับ ยอมเหนื่อยได้ไหมยอมที่จะอ่านได้ไหมนะครับ แล้วก็บางคนก็อ้างว่าแก่แล้วนะครับ ไม่เก่งเท่าเด็กๆอันนี้ไม่จริงหรอกครับ ทุกอย่างเรียนรู้ได้นะครับ แล้วก็บางคนบอกว่าทำเต็มที่แล้วมันได้แค่นี้จริง ๆ นะครับ ก็ คุณต้องไปเห็นคนที่เขาได้บรรจุก่อนครับ ว่าเขา เขาทำการบ้านหนักกว่าคุณมากแค่ไหนเขาถึงได้บรรจุนะครับเพราะว่ามันต้องได้บรรจุครับเพราะว่ามันถ้าเราทำเต็มที่ไม่ไงมันก็ต้องได้บรรจุเนาะ มันไม่มีทางที่เราทำเต็มที่แล้วมันไม่ได้นั่นเองนะครับหรือว่าเราทำน้อยไปนั่นเอง แล้วก็อีกเคสหนึ่งที่ผมเคยเจอคือสนามนี้คนสอบผ่านเยอะนะครับ จะไม่ไปสัมภาษณ์อย่างนี้ผมว่าผมแนะนำว่าควรไปครับไปสัมภาษณ์เพราะว่าเราไม่มีทางรู้หรอกครับว่าแต่ละสนามนะครับ มันจะมีการติวบัญชีกันไหมมีการเรียกถึงลำดับที่เท่าไหร่นะครับ แล้วเราจะได้บรรจุสนามไหนเราก็ยังไม่รู้เลยเพราะฉะนั้น ในเมื่อเราจะสอบเราก็ต้องทุ่มเทกับทุกสนามครับพวกค่าเดินทางค่าที่พักอะไรเราก็ต้องเตรียมให้มันเรียบร้อยนะครับโอกาสมาถึงแล้วไปสัมภาษณ์นั่นดีที่สุดนะครับแล้วก็นี่คือนะครับเทคนิคหลักคิดที่ผมใช้ในการลุยสนามสอบนะครับผมบอกกับตัวเองว่าให้เวลาตัวเองนะครับ2ปีในการสอบรับราชการนะครับถ้าไม่ได้บรรจุก็จะไปทำอาชีพอื่นนะครับในตอนที่ผมเริ่มจะมาอ่านหนังสือสอบนะครับและผมก็ลุยเลยครับผมใช้เวลา2ปีในการอ่านหนังสือเพื่อบรรจุนะครับ เริ่มตั้งแต่ลุยสนามกพนะครับปี63ปีนั้นเป็นปีแรกที่มีการเพิ่มวิชากฎหมายเข้ามาในกพนะครับผมก็สอบครั้งนั้นครั้งเดียวผ่านนะครับแล้วก็มาต่อด้วยสนามนักวิชาการแรงงานของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานก็ผ่านและได้บรรจุสนามนี้เลยนะครับเป็นการบรรจุแรกของผมเลยแล้วก็ต่อด้วยสนามท้องถิ่นนะแล้วก็มาสนามสำนักปลัดกระทรวงมหาดไทยนั่นเองนะครับผมคิดว่าถ้าไม่มีโควิดนะ ที่ทำให้ทุกอย่างมันเลื่อนไปหมดนะผมคิดว่าผมใช้เวลาในการรวมการผ่านกพและอ่านหนังสือผมว่าย่นระยะเวลามาเหลือแค่ปีเดียวนั่นแหละผมก็ได้บรรจุแล้วแต่ตอนที่ผมทำผมไม่มีทางรู้เลยนะครับว่าสิ่งที่ผมทำมันหนักพอไหมที่จะทำให้ผมได้บรรจุผมมารู้ก็ตอนที่ผมได้บรรจุแล้วนะครับว่าสิ่งที่ผมทำนั้นมันทำมาถูกทางสินะผมจึง อยากจะเอาคลิปนี้นะครับมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับไปลองปรับใช้กันดูครับว่ามันจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆอย่างไรนะครับถ้าตรงไหนที่เพื่อนๆคิดว่ามีการดีไซน์เทคนิคต่างๆที่มันดีกว่าผมก็สามารถเพิ่มเติมแทรกเข้าไปได้เลยนะครับเป็นประโยชน์กับคุณแน่ๆครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมไม่ใช่คนประเภทที่หัวกะทินะครับสอบได้อันดับต้นๆของบัญชีนะครับผมอยู่ต้นบ้างกลางบ้างท้ายบ้างนะครับแต่ก็ได้เรียกบรรจุทุกสนามนะครับต้องบอกครับว่าเหนื่อยจริงครับยากด้วยเครียดด้วยแล้วก็ท้อด้วยนะ ในระหว่างที่เราอ่านหนังสือไปแต่ละวันแล้วก็ไปสอบ เพราะเราไม่รู้ว่าสนามไหนมันจะเป็นของเรานะครับแต่ถ้าเลือกเส้นทางนี้ก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องถอยนะครับลุยอย่างเดียวนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเทคนิคอ่านหนังสือสอบรับราชการแบบได้บรรจุทุกสนามนะครับถ้าใครอยากให้ผมนะครับอธิบายเรื่องอะไรเกี่ยวกับงานราชการนะครับทิ้งคำถามนี้ไว้ได้เลยที่คอมเมนต์นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับแล้วก็ใครที่อยากอัปเดตข่าวสารก็สามารถติดตามเพจผมได้ในลิงก์ด้านล่างเช่นกันนะครับและขออนุญาตขายของนิดนึงนะครับในเดือนสิงหานี้นะครับ ผมจะจัดการจำหน่ายข้อสอบท้องถิ่นภาคกนะครับเฉพาะส่วนของกฎหมายนะครับ13ฉบับและก็อาจจะมีเปิดติวด้วยนะครับเดี๋ยวขอ ออกแบบดีไซน์ก่อนครับว่าจะเปิดติวหรือไม่หรือว่าจะจำหน่ายแค่ข้อสอบและก็ส่วนของกฎหมายนั่นเองนะครับ ก็ เข้าไปอัปเดตหน้าเพจได้เลยนะครับฝากคำคม ฝากคำคมทิ้งท้ายไว้เช่นเคยครับ ถ้าเป้าหมายคุณคือรับราชการให้ได้ ไม่มีเหตุผลใดที่เราต้องยอมแพ้วันนี้ สวัสดีครับ